สวัสดีครับ วันนี้จะมาทำการแกะโทรศัพท์ ให้ดูนะครับ ว่าทำยังไงจะได้โลละ หนึ่งพัน บาท แต่ถ้าเกิดขายแบบเป็นเครื่องเลยได้โลหลักร้อยนะครับ เรามาดูกัน อันนี้คือการแกะเราต้องแกะแบตออกนะครับ ถ้าแกะแบตออกอยู่โลละสองร้อยกว่าบาท แต่ถ้าเกิดมีแบตด้วยถูกเลยครับผม นี่ครับ มาดูกันว่าทำยังไงถึงจะได้โลละ หนึ่งพัน แล้วก็แกะไปเลยครับ นี่ครับ อันไหนที่เป็น เป็นเหล็กบางๆนี่เราเอาออกหมดนะครับ ที่เขาเรียกกันว่า แผง บอร์ดโทรศัพท์สะอาดนะครับ ก็คือแบบนี้ นี่ครับ แล้วก็แกะ อันไหนที่มันเป็นเหล็ก งัดออกให้หมดนะครับ ให้เหลือแต่บอร์ด แต่สายแพรโทรศัพท์นี่ก็อีกราคาหนึ่งนะครับ บอร์ดก็อีกราคาหนึ่ง แต่บอร์ดนี่มี ค่าสูงสุดแล้วครับ โลละ หนึ่งพัน แต่ต้องแกะแบบที่ผมแกะนะครับ มีแบบนี้ส่งมาขายได้ครับผม นี่ครับผม ได้มาแล้ว นี่ครับโลละ หนึ่งพัน นี่ครับ